อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยโอ้โหเราอยู่ที่สระว่ายน้ำกันโอ้โหดูสิครับโอ้โหมีหมอกด้วยนะครับ อยู่ที่ทะเลนะครับเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ครับ อยู่ที่ภูเขานะครับสวนน้ำเดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้โหสวยขนาดไหนอ่ะดูสิน่าเที่ยวมากๆนะครับ มีลาด้วยนะครับ ดูครับมีเจ้าลาด้วยหืม ดูสิโหมีเจ้าหมานั่นด้วยครับ อยู่ไกลๆ แล้วตัวนี้ก็เป็นเจ้าหมี นี่แล้วที่เราจะมารีวิวกันครับ คือนี่ครับเหล่าสัตว์ทั้งหลายนะ คือช้าง ช้างน้อย วัว นี่ เราคิงคองกับม้าลายมา อยู่ข้างล่างเลยมา มานะครับ มาวิ่งเล่นข้างๆสระน้ำกันนะครับ มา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  นี่นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เจ้าม้าลายไป ต่อไปเจ้าคิงคอง คิงคองแล้วก็เจ้าวัว แล้วก็เจ้าควาย ควายเจ้าช้าง แล้วก็ช้างน้อยไปไปดูกัน อ้าวเจ้าม้าลายมานี่แล้ว อืมมาไปวิ่งกับเพื่อนๆนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย